คลิปนี้ผมจะพามาดูหน้ากากแบบใช้แล้วทิ้งนะครับ จะเป็นหน้ากาก N95 ตอนนี้จะเป็นแมสแบบธรรมดา ทุกคนอาจจะรู้จักแมสแบบนี้แล้วอาจจะรำคาญตรงที่สายมันสั้นเวลาจะเก็บก็ต้องเก็บอย่างนี้ ซึ่งมันอาจจะขาดหรือว่าอาจจะหายได้ง่าย ตัวนี้มันก็ไม่สามารถกรอง PM 2.5 ได้นะ ตอนนี้ครับมี N95 ของ Dräger เป็นแบรนด์จากเยอรมัน ตัวหน้ากากเขาเนี่ยก็ได้รับการรับรองจาก NIOSH นะครับ เป็นสถาบันจากอเมริกานะ หน้ากากทรงซาลาเปาตัวนี้ก็มีข้อดีตรงที่เวลาเราพูดอ่ะมันไม่กระพือครับ เนี่ย มันก็จะคืนตัวนะครับ แล้วก็ที่ชอบส่วนตัวเลยคือสายเขาเนี่ย ตอนที่เราไม่ได้ใช้งานอ่ะน้องจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ แล้วถ้าเราต้องการที่จะหยิบขึ้นมาใช้งานก็แค่ จับอย่างนี้นะครับ ดึง นี่ครับ น้องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ลักษณะการสวมใส่น้องก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ตัวสีน้ำเงินเนี้เขาก็สามารถปรับได้ ก็สามารถปรับความกระชับได้ ตัวนี้ข้อดีของเขาเนี่ย ถ้าผู้หญิงใช้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องสำอางเอยลิปสติกเอยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็นอกจากจะมีมาตรฐานแล้วครับ คุณสมบัติของเขาก็คือเวลาหายใจเข้าอ่ะ นอกจากจะกรองฝุ่น PM 2.5 แล้วเนี่ย การหายใจออกของเขาเนี่ย มันก็ออกได้อย่างง่ายสบาย บริเวณที่ล็อกสายของเขาเนี่ยก็แข็งแรงนะครับ แข็งแรงมาก ไม่ต้องกลัวที่จะพัง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย1กล่อง 360 บาท บรรจุ 20 ชิ้นนะครับ ตกชิ้นละ 18 บาท ชิ้นละ 18 บาทเนี่ยอย่างผมเนี่ย 1 อันใส่ก็อยู่ประมาณ 2-3 วัน แล้วแต่ว่าอยู่ข้างนอกมากน้อยแค่ไหน ป้องกัน PM 2.5 ได้ ตัวนี้ก็กันน้ำด้วย ด้านในเขาก็จะมีฟองน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เจ็บจมูกนะครับ ตรงสันจมูกเขาอ่ะก็มีลวดนะครับที่สามารถปรับให้เข้ากับรูปใบหน้าได้ ฟังก์ชันเขาอ่ะถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนเมือง เวลากินข้าวเนี่ยก็แค่ถอดออกมา แล้วก็เวลาจะใส่ก็แค่นี้ นอกจากมันจะสะดวก มันมีมาตรฐาน มีการรับรอง เป็นแบรนด์ที่ไว้ใจได้ สามารถใช้ในระดับอุตสาหกรรมได้เลย เพราะว่ามีมาตรฐานการรับรองจากอเมริกานะครับ จริงๆ เหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องเผชิญโลกอยู่ภายนอกอาคารนะครับ หน้ากาก N95 ตัวนี้อยากให้ลองจริงๆครับ